อ่านโพสต์ ป๊ายปาย ที่อวยพรวันเกิดเฟื่อน นุ๊กธนดล คนกดไลค์เกือบครึ่งแสน เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมฐานะเมื่อศิลปินดังอย่างนุ๊กธนดลจัดงานวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุกส์เดย์ สองพันยี่สิบสาม Let my smile make you happy โดยงานจัดขึ้นณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ขอนแก่น เค ไอ ซี อี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเหล่าบรรดาแม่ยกก็ไม่ทำให้ผิดหวังทุ่มสุดตัวเซอร์ไพรส์วันเกิดศิลปินคนโปรด นุ๊กธนดลโดยมีการนำธนบัตรมาทำเป็นซุ้มปราสาทเค้ก หรือแม้กระทั่งช่อดอกไม้ที่เรียกได้ว่านับไม่ถ้วน แต่งานนี้ก็แอบได้ยินมาว่ามูลค่ารวมของขวัญวันเกิดในปีนี้รวมๆแล้วมูลค่ากว่า สองล้านบาทเลยจ้า วันนี้เราจะพาทุกท่านมาอ่านโพสต์ของป๊ายปายที่อวยพรวันเกิดเพื่อนสนิทอย่าง นุ๊กธนดล ทำซึ้งจนน้ำตาคลอจนคนกดไลค์เกือบครึ่งแสน โดยป๊ายปายนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนุ๊กธนดลวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุข สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงขอให้ชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รักของพี่ๆตลอดไปเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาและมีความรักเพื่อนๆทุกคนมาก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและสร้างความสุขให้กันเสมอไม่มีนุ๊กธนดลก็คงไม่มีป๊ายปายโอริโอ ในวันนี้เดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการเป็นตัวเองมันดีเสมอเพื่อน